กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการในช่วงฉลาดรู้แหมถามคุณต๊อบด้วยค่ะว่าปกติเนี่ยเวลาเวลาจะไปช้อปปิ้งซื้อของที่เป็นแบบว่าพวกอาหารสดผักผลไม้เนี่ยคุณไปซื้อที่ไหนหรือว่าจะเน้นเข้าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอาความสะดวกสบายอย่างเดียว
โอ้โฮเหมือนรู้ใจเลยอะ แหม แต่ก่อนอะนะ ก่อนที่จะมีห้าง
อืม
Modern Trade ขึ้นมาใหญ่ ๆ ก็เข้าไปตลาดสด นี่แถวกิ่งเพชรนี่ผมไปประจำ
อืม
แถวเจริญผลก็เคยไป
อืม
แต่ไปไม่ได้ไปซื้อเองนะ ไปถือตะกร้าให้แม่
อืม อืม
ให้ญาติพี่น้อง
<chuckles>
แล้วก็อะหยิบอะไรก็ใส่มาใส่มาแล้วกัน
อ่า
สุดท้ายก็แบกเข็น
อืม
รถเข้าบ้านแต่พอเดี๋ยวนี้
แต่ด้วยด้วยด้วยพฤติกรรมของคนกรุงส่วนใหญ่เน้นความสะดวกสบายหรือว่าคนต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆเองเนี่ยก็จะนิยมเข้าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ ครับ
สะดวกมีหลายสิ่งดูสะอาดไม่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะมีน้ำเฉอะแฉะเหมือนแบบในสมัยก่อน
น้ำน้ำแฉะๆเหม็นๆอา
อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยก็ชอบซื้อของทั้งในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็รวมถึงไปตลาดสดด้วยเพราะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือได้พบปะพูดคุยกับเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ขายทั้งผักผลไม้แล้วก็ที่สำคัญก็คือถูกราคาถูกกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
ครับ อืม อ๋อ ชอบแบบนี้นี่เองใช่ไหมแต่ว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับแต่จริง
<chuckles> ใช่ค่ะ อ่า
ๆ โดยเฉพาะเรื่องของความสะอาด ความดูแล
อืม
ก็เอาน้ำเอาอะไรมาพรมดูวิถีอนามัย
ใช
เยอะเหมือนกันนะส่มัยนี้นะแต่ราคาก็จะนั่นขึ้นมาหน่อย
อ่าก็เรียกได้ว่า ใช่มีเขาเรียกว่ามีสองทางเลือกให้กับผู้บริโภค
อืม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยที่อื่นโดยเฉพาะตามตลาดสดเนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเพราะเดี๋ยวนี้บอกว่าราคาผักราคาผลไม้มันเริ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืม
ซึ่งตอนนี้กระทรวงพาณิชย์กำลังควบคุมราคาสินค้าอยู่ด้วย ต้องไปถามกับนักข่าวภาคสนามของเราแล้วล่ะครับ
อ่าเราส่งทีมงานไปด้วยนะคะที่ตลาดยิ่งเจริญไปดูกันดีกว่านะคะว่าสาวสวยนะคะคุณเฟยนะคะคุณฐานิตาของเราเอออยู่ในที่สถานที่สดๆแล้วไปดูกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะคุณเฟยคะ
ฮัลโหล เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณต๊อบและคุณทอยจอยค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟยก็มาอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ ซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกแห่งใหญ่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้พาเดินชมข้างในตลาดนะคะ รวมไปถึงพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ถึงสถานการณ์การค้าขายณตอนนี้มีการปรับราคาสินค้าเพิ่มหรือลดมากน้อยยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับทางกรรมการบริหารตลาดยิ่งเจริญนะคะ คุณฐานิสรามังกรพาณิชย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางคุณกุ๊กกิ๊กก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นตลาดที่ค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็ว่าได้นะคะเรามีการแบ่งโซนสินค้ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะอยู่สะพานใหม่เนาะมีสามสิบไร่เรามีแผง พันห้าร้อย แผงขาก็ เอ่อที่เราแบ่งเป็นโซนก็จะมีโซนอาหารสดของชำของแห้งมีเสื้อผ้าแฟชั่นไอทีซึ่งอยู่โซนพลาซ่า เอ่ออาหาร food court ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ยังมีตลาดนัดด้วยค่ะตอนเย็น
อืมกลุ่มลูกค้าที่มาเดินที่นี่อะค่ะจะเป็นกลุ่ม บริเวณนี้หรือว่ามาจากหลายๆที่ค่ะ
คือจริงๆแล้ว main หลักก็จะเป็นคนละแวกแถวนี้เนาะก็จะมีสี่เขตดอนเมืองสายไหมแถวเนี้ยค่ะที่มาเดินคือตลาดเราเปิดมาแล้ว หกสิบ ปี ฉะนั้นก็จะได้ผู้บริโภคที่เคยมาตั้งแต่สมัยก่อนด้วยอะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะพูดแค่นี้นะคะยังไม่เห็นภาพค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาเข้าไปชมตลาดรบกวนคุณกิ๊กช่วยพาชมตลาดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าศรีนวลใช่ไหมคะสวัสดีค่ะตอนนี้บรรยากาศค้าขายเป็นไงบ้างคะ
ขายดีพออยู่ได้ ค่ะ
ตอนนี้สินค้าตัวไหนมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นไหมคะ
มีมีหลายอย่างเลย อย่างเช่นกะหล่ำปี ก็พริกพริกขี้หนูทุกพริกทุกพริกเลยตอนนี้แพง แต่จะมีมะนาวก็ลงค่ะ ค่ะมะนาวลงสิบลูกอย่างนี้สิบห้าบาท ค่ะ
สิบลูกสิบห้าบาท
ใช่ถ้าเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็จะสองบาทสามบาทค่ะ
แล้วกะหล่ำปีอยู่หัวเท่าไหร่คะที่เราเรียก
โลละ โลละสี่สิบถึงสามห้าค่ะ แล้วแต่สวยไม่สวยค่ะ
ค่ะแล้วพริกคะโล
พริกอย่างนี้โลละร้อยยี่สิบค่ะ ถ้าอย่างนี้โลละ แปดสิบบาท
มีอะไรที่ปรับเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
ปรับขึ้นก็มีหอมใหญ่ หอมใหญ่ก็เนี่ยโลละสี่สิบห้าบาท
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณกุ๊กกิ๊กก็พาเฟยนะคะมาถึงแผงหมูแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ เฮียธงชัยคะสวัสดีค่ะ ถามถึงตอนนี้บรรยากาศค้าขายนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ ก็อย่างที่เห็น
ค่ะ
เงียบครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
ผมว่ามันก็ อย่างที่รู้ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาหมูตอนนี้เรามีการปรับขึ้นหรือว่าปรับลดลงคะตอนนี้
ราคาหมูไม่ไม่นิ่งหรอกครับ ราคามันขึ้นขึ้นลงลง
เอาค่ะเอาอย่างวันนี้ค่ะ
และ วันนี้ลงนิดหน่อย
อ๋อค่ะยกตัวอย่างให้ฟังก็คืออย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
สามชั้นนะ
สามชั้นนี่อยู่ที่โลเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ราคาหน้าร้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบโดยประมาณ
ถ้าจากเมื่อวานกับวันนี้อันไหนที่ลด
ราคาเดิมไหมราคาหน้าร้านไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ราคาราคาต้นทุนมันเปลี่ยนเรื่อย
สวัสดีค่ะป้าเขียดใช่ไหมคะค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องบรรยากาศ ขายดีไหมคะตอนนี้
<chuckles> ก็ขายได้เรื่อยๆอะค่ะ
อืมผลไม้ชนิดไหนที่ขายดีเป็นพิเศษช่วงนี้คะ
ช่วงนี้ก็หน้าเงาะอะค่ะ ก็ขายเงาะขายมังคุด ขายดี แต่ป้าไม่ได้ลงมังคุดแล้ววันนี้พอดีมันไม่ค่อยดีแล้วมันเหลืองเยอะ แต่มันก็ขายดีอยู่นะ เงาะมังคุดลองกอง
ตอนนี้ อยู่โลเท่าไหร่คะอย่างเงาะ
เงาะเงาะเงาะก็ตอนนี้โลสามสิบค่ะ แล้วก็ลองกองก็ห้าสิบหกสิบ
อืม
มังคุดก็ประมาณสี่สิบห้าสิบอะค่ะ แล้วก็ส้มส้มก็ถ้าลูกใหญ่ก็ร้อยร้อยยี่สิบอันนี้ลูกเล็กร้อยหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มีส้มอันนี้อร่อยออกมาใหม่ส้มนอกส้มแมนดาริน โลร้อยห้าสิบอร่อย
แล้วอย่างแอปเปิลล่ะคะ
แอปเปิลวอชิงตันค่ะวอชิงตันแล้วก็มีแอปเปิลจีน แล้วธรรมดาอันนี้แอปเปิลฟูจิมันจะขายดี แต่ตอนนี้มันขาด
อืม
สินค้าขาดเลยฟูจิลูกใหญ่
ขายเป็นลูกหรือว่าขายเป็น
ขายเป็นลูกค่ะ
ลูกเท่าไหร่อะคะตอนนี้
ตอนนี้อันนี้มันลูกใหญ่ลูกละสามสิบถ้าแอปเปิลวอชิงตันก็สิบห้าบาท อันนี้ก็สิบห้าบาทแอปเปิลจีน เป็นเนื้อทราย
ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นไหมคะหรือว่าราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิม ราคามันจะเท่าเดิมไม่ขึ้น แต่แต่ต้นทุนขึ้นนะ ต้นทุนอะขึ้นแต่เรายังขายราคาเดิมอยู่เพราะมันยังขึ้นไม่เยอะไง ขึ้นมาประมาณยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยขึ้นมาหน่อยนึงแต่ป้าก็ขายราคาเดิม อืม ก็มีส้มมาแหละที่ออกมาใหม่ตัวเนี้ยอร่อยเอาใช้นิยมไหว้พระกันสีเหลือง
คือส่วนใหญ่คนก็จะมาเลือกไปซื้อไหว้พระ
จ้าแล้วก็มีสับปะรดแตงโมอะไรพวกเนี้ย ก็คนก็ใช้กันฝรั่ง
อืมฝรั่งขายโลเท่าไหร่
ฝรั่งอยู่ที่โลสี่ห้า ฝรั่งกิมจูนะ อร่อย แล้วก็แตงโมลูกละสามห้า ถ้าเป็นสับปะรดเนื้อหวานก็โลสามสิบยี่ห้าอย่างเงี้ย กล้วยตอนนี้แพงมากเลยเพราะว่ามันมันร้อนไงกล้วยไม่ออกกล้วยน้ำว้าปกติจะขายแค่หวียี่ห้าตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามห้าแล้ว
ตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าครบครันทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็รวมทั้งผลไม้นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กนะคะที่พาเดินชมตลาดวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะก็ได้เวลาแล้วนะคะใกล้เย็นแล้วพอดีเดี๋ยวเฟยต้องขอตัวกลับไปเตรียมอาหารให้ที่บ้านก่อนนะคะช่วงนี้กลับไปที่คุณต๊อบและคุณทอยจอยค่ะ
แหมเพิ่งจะบ่ายโมงครึ่งเอง <laughs> บอกเย็นแล้ว
รีบกลับรีบกลับ
นะครับขอบคุณครับคุณเฟยฐานิตาครับ
อ่า ค่ะขอบคุณคุณเฟยด้วยเห็นภาพบรรยากาศจากที่ตลาดยิ่งเจริญเมื่อสักครู่แหมทั้งอาหารคาวอาหารหวานผักผลไม้ดูแล้วน่ารับประทานซื้อกลับไปทานที่บ้านกันมากเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้
ครับผู้สื่อข่าวของเราครับคุณเอ๊ะภาพิมลลงพื้นที่ไปที่ตลาดค้าส่งผักผลไม้ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นคือที่ตลาดไทยติดตามกับคุณเอ๊ะภาพิมลเลยครับคุณเอ๊ะเชิญเลยครับ
ยังไงคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณวุฒินันท์คุณกนกวรรณคะตอนนี้เราอยู่กันที่ลานผักภายในตลาดไทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้จะพามาดูแนวโน้มสถานการณ์ราคาสินค้า ในช่วงนี้ว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับลดลงมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากช่วงนี้นะคะมีในเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งทำให้บางพื้นที่ตอนนี้มีราคาสินค้าเกษตรที่มีการปรับเพิ่มขึ้นด้วย วันนี้จะมาสำรวจภายในตลาดไทยกันค่ะว่าราคาสินค้ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่จะพาเราทัวร์ตลาดด้วยค่ะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมธวัชชัยพิทักษ์ธนางกูรนะครับ เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดตลาดไทยครับ
ค่ะตอนนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของประเด็นสถานการณ์แนวโน้มราคาสินค้าในช่วงนี้ค่ะว่าตอนนี้ภาพรวมราคาสินค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อก่อนอื่นต้องเรียนตรงนี้นะฮะว่าการที่เราพูดกันบอกว่าเอ่อเนื่องจากภัยแล้งแล้วสินค้ามีขึ้นราคากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมอยากให้แยกแยะนิดนึงเพราะว่าการที่สินค้าจะขึ้นราคาเนี่ยผมคิดว่ามันแล้วแต่ชนิดประเภทของสินค้าแล้วก็แหล่งของสินค้าว่าเป็นมายังไงนะครับผักเนี่ยแหล่งของการเพาะปลูกเนี่ยนะครับที่มันจะมีผลกระทบเนี่ยนะครับกับราคาเนี่ยมันมีแหล่งของที่ส่งตลาดไทยเนี่ยอยู่เป็นสองแหล่งใหญ่ๆ แหล่งแรกเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่เป็นผักใบ
ค่ะ
เช่นเรื่องผักบุ้งผักคะน้าผักกวางตุ้งแตงกวาพวกนี้จะปลูกบริเวณจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ราชบุรีสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ซึ่งสินค้าพวกนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเพราะว่าน้ำยังมี
ค่ะ
นะครับสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย เป็นสินค้าเช่นอาทิเช่นพวกพริก นะฮะผักชีนะครับแล้วก็มะเขือพวงกะหล่ำซึ่งสินค้าพวกนี้จะปลูกบริเวณที่เป็นภาคกลางตอนบนกับอีสานค่อนข้างจะได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยจึงมีการปรับราคาบ้างนะฮะ ตัวที่ปรับสูงสุดเนี่ยจะเป็นพวกพริก นะฮะพวกพริกกับพวกผักชีอันนี้อาจจะปรับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ราคาขายผักหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่แล้วบ้างคะ
ถ้าไม่ตกแต่งก็ขายฉลอมละสองร้อยนะคะ ถ้าตกแต่งแล้วก็สามสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะที่เห็นเป็นเอ่อดอกกระหล่ำกระหล่ำปีตอนนี้ขายถุงละเท่าไหร่คะ
อันนี้มันห้าโลนะคะ เราแพ็คห้าโลขายร้อยเจ็ดสิบบาทถ้าหัวใหญ่แพ็คสิบโลก็สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะราคาตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับลดลง
มันแพงมากเลยสำหรับผู้ซื้อนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ดีนะ เพราะเราก็ไม่มีผลผลิตจะเก็บเหมือนกัน
อ๋อ
กะหล่ำมันไม่โตอ่ะ
ทำไมถึงไม่โตคะ
มันไม่มีน้ำลดแล้ว คือปกติเราจะมีแหล่งน้ำที่ใช้อยู่อุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้แหล่งน้ำนั้นมันใช้ไม่ได้แล้ว มันไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำตอนนี้เจอปัญหานี้มานานกี่เดือนแล้วคะ
ก็ประมาณสองเดือน
สองเดือนใช่ไหมคะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาต้องเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เป็นสาเหตุหลักด้วย
สาเหตุหลักลูกค้าส่วนใหญ่ที่มารับซื้อไปจะเป็นใครคะ
ก็เป็นตลาดรอบๆที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยแหละค่ะ
มีเสียงบ่นเสียงอะไรบ้างไหมคะราคา
ตลอดเวลาเลยค่ะบ่นทุกวันด้วย เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะแพงมากและคุณภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ากะหล่ำอ่ะช่วงนี้มันไม่โตมันมีแต่ลูกเล็กๆเครียดพอสมควรเพราะว่าเราจะหาของให้ลูกค้ายาก เพราะจริงๆแล้วเราก็จะมีสเปคลูกค้าในแต่ละคนอยู่ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกกันไปว่าก็ต้องทนนะมันไม่มีจริงๆ
จะเป็นสันนอกหน้าราคาหน้าร้านก็จะเป็นร้อยยี่ห้าร้อยสามสิบมันจะมีของสดแล้วก็เป็นของแช่ ส่วนสามชั้นก็เหมือนกันร้อยยี่ห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
ถ้าจะเป็นไหล่หน้ากับสะโพกอย่างนี้ก็จะถูกลงมาอีกนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ ประมาณร้อยสิบบาทขยับไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะตอนนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับลดลงคะช่วง
น่าจะอยู่ในช่วงขาลงนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ ฝืดๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ หมูก็จะเริ่มลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปรับเพิ่มลงเยอะไหมคะกว่าช่วงที่ผ่านมา
ยังค่ะ เพิ่งจะลงมาแค่พระสองพระแรกค่ะ
ประมาณกี่บาทคะลงมา
สองบาทถ้าเป็นหมูเป็นนะคะ
ค่ะ
มันขยับประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
จะมีทั้งส่งรถเล่อย่างเงี้ยรถขายกับข้าวอะค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าซื้อไปทำกับข้าว แล้วก็ ลูกค้ารายย่อยอะค่ะ
ค่ะขายดีไหมคะช่วงนี้
ก็ได้ค่ะ ดีส่วนมากก็จะส่งเขียงก็จะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของหมวดอาหารทะเลกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสอบถามแม่ค้ากันค่ะว่าตอนนี้ราคาสินค้าอย่างในหมวดของปลาทะเลราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างค่ะค่ะตอนนี้ที่ร้านมีขายปลาชนิดไหนบ้างคะ
อ๋อ มีปลาเก๋า มีกระพงแดง มีกระพงขาว มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างตอนนี้ก็เป็นหมวดอาหารทะเลทั้งหมดใช่ไหมคะราคาตอนนี้มีอยู่ที่เท่าไหร่บ้างคะภาพรวมปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง
ปรับเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้เรือเขาหยุดชะงักออกกัน ก็เราไปซื้อมาเขาขึ้นเรา เราก็มาขึ้นต่อ แต่ไม่มาก จ้ะ ก็โลละห้าบาท สามบาทอะไรพวกเนี้ย
อย่างเช่นปลากระพงตอนนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ปลากระพงมันมีสองชนิด ถ้าทะเลก็ร้อยหกสิบ ถ้าเป็นน้ำจืดก็ร้อยสี่สิบ มันมีสองอย่าง
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่จะรับไปขายต่อหรือว่าเป็นประชาชนที่มาซื้อทั่วไป
อ๋อ ส่วนใหญ่ ประชาชนก็คนรับไปขายอีกราคาหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่เน้นของคุณภาพแต่คนกินน่ะ เขาเอาของดีของสดราคาแพงนิดแพงหน่อยเขาจะไม่ว่า มีจระเม็ดขาวเม็ดดำอะไรพวกนี้
ตอนนี้ขายดีไหมคะ
ก็ไม่ค่อยดีนะ ของไม่ครบ เพราะว่าทะเลไม่ออกกัน
ผลไม้ในช่วงนี้จะเป็นผลไม้ฤดูกาล
ค่ะ
นะซึ่งช่วงนี้จะเป็นผลไม้ฤดูกาลภาคตะวันออก
ค่ะ
อันได้แก่พวกมังคุด ลองกองนะทุเรียน
ค่ะ
นะฮะเงาะ
ค่ะ
นะครับ พวกนี้เนี่ยราคาเนี่ยไม่ปรับขึ้น
ไม่แบบ
สาเหตุเพราะว่าผลไม้เนี่ยนะครับ เป็นผลไม้ที่ เราปลูกมานานแล้ว
ค่ะ
และช่วงนี้เนี่ยมันเลยช่วงที่เขาให้ผลแล้ว ช่วงนี้เนี่ยสินค้าบางตัวเนี่ยกลับปรับราคาลดลง
ค่ะ
เช่นเงาะกับมังคุดเนี่ยลดลงนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นปลายฤดู
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณสักสิ้นเดือนเนี่ยมันก็จะมีสินค้าฤดูกาลของใต้ซึ่งเป็นชนิดเดียวเนี่ยเข้ามาเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาก็กลัวว่าถ้าสินค้าใต้เข้ามาปริมาณมันจะเยอะ
ค่ะ
ราคาจะตกอันนี้ฤดูกาลเนี่ยจึงปรับลดลงยกเว้นทุเรียนเพราะทุเรียนเนี่ยตอนนี้มันจะมีการส่งออกเยอะเพราะฉะนั้นราคายังยืนอยู่
ค่ะ ค่ะมาสำรวจสถานการณ์ราคาสินค้าช่วงนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะประสบปัญหาอย่างเช่นในเรื่องภัยแล้งกันนะคะตอนนี้คุณธวัชชัยเองมีคำแนะนำสำหรับประชาชนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาซื้อสินค้าภายในตลาดไทยยังไงบ้างคะในช่วงสถานการณ์ตอนนี้
ครับ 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 เอ่ออย่างที่ผมเรียนนะครับเมื่อสักครู่นะครับและจากการที่เราเดินสำรวจราคาเนี่ยสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีราคาลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วแต่ชนิดของสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อแนะนำผมก็คือว่าถ้าอันไหนเนี่ยที่มันจะราคาแพงอยู่เราก็ใช้น้อยลงหรือเราก็เปลี่ยนตัวอื่นเข้ามาแทนในช่วงที่เรายังแก้ปัญหาอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าช่วงไหนตัวไหนมันถูกเราก็ทานตัวนั้นก่อนเพราะยังไงมันก็คือผักคือเนื้อคือผลไม้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็คงต้องต้องอยู่ที่ผู้บริโภคนะฮะที่จะเลือกปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าไปตื่นตระหนกมัน
ค่ะ
นะเพราะยังไงเราก็ต้องมีวิธีการแก้มันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสิ่งสำคัญนะคะก็อยู่ที่ตัวผู้บริโภคเองด้วยในเรื่องของการปรับตัวอาจจะจัดสรรสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนนะคะในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนในช่วงของยุคเศรษฐกิจหรือว่าข้าวของแพงแบบนี้ค่ะค่ะและนี่ก็คือการสำรวจสถานการณ์ราคาสินค้าที่ตลาดไทนะคะช่วงนี้กลับไปที่สถานีไปพบกับคุณวุฒินันท์คุณกนกวรรณกันต่อค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ คุณเอ๊ะภาพิมลวิสาโรจน์ครับแหม่สดจากที่ตลาดไทเลยก็ว่าได้เราคงเห็นแล้วนะครับว่าเศษเสี้ยวหนึ่งของตลาดไทตลาดยิ่งเจริญนั้นเป็นยังไงฮะ
อืมอ่ะแล้วก็พักกันก่อนนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็จะมีที่ปรึกษานะคะของสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ของไทยที่จะมาร่วมพูดคุยในช่วงหน้าของเราในช่วงฉลาดเลือกกันด้วยค่ะ
สักครู่เดียวครับ